สวัสดีค่ะพบกับพวกเราโฮงานมาฮาก่อน
กับช่วง
Regency
อ่ะญี่ปุ่นยี่ใจเขาเพิ่งไปกันมาแม่แล้วก็ยังไงก็คือได้เก็บอะไรมาฝาก
ค่ะ ภาพบรรยากาศ
ภาพบรรยากาศ
โอ๊ยใครบิด
ตะคริวแดกใช่ไหมบอกว่าอย่าหมุนตีน
เหยียบพี่ยูเหยียบตีนพี่ยูเหยียบตีนเขาเลยพี่ยู
ไม่ใช้คีบรองเท้าอย่างนี้
โอ้ย เหี้ย story ร้อยแปดพันเรื่อง อ่ะก็คือแต่งงนะว่าปล่อยเพลงอะไรนะ เพลงประกอบซีรีส์อะออกมาก่อน ออกมาก่อน pilot ออกมาก่อน teaser ออกมาก่อนซีรีส์
ใช่
เลิศนะคะ
เขาอยากให้เห็นความน่ารักไหม
ไม่เดี๋ยวอ่ะเราไปดูกันเลยดีกว่า เนาะ
อ่ะเราไปดูกันค่ะ
เอาไปดูกันเลยดีกว่าป่ะ
อ่า
ฉันชอบที่งับผมนี้มากเลยอะ
เขากิบหนีบผม
เออ
คงหนาวเนาะดูเสื้อแบบหนามาก
ไม่จิ้นไงไหว
เออโอบไปเลยสิคะ
คือ
อันนี้เสียงใครให้ทาย
ชอบเสียง
ฉันว่าเสียงเนียเอา
ไม้
เออฉันว่าเสียงเนียเหมือนกัน
น้องหลุดจาก character ของอันนี้แล้วอ่ะ
ลักกี้
เขาชื่อเออลักกี้ อันนี้คือเป็นตัวเองสุด
เฮ้ยน่ารักอ่ะทำไมอ่ะ
ๆ โอ้ย
ได้ใจดีกับทุกคน เพราะเธอมีเหตุผลเลยกลายเป็นคนใจร้าย เพราะเธอผ่านอะไรมามาก
เอาจริงออกแนวพี่ต่อน้องมากกว่าน้องต่อพี่อีกอะ
รู้ไหม ว่าฉันยิ่งเห็นเธอยิ่งชอบ
โอ้โห
แต่เดาเสียงไม่ออกเลยอะไม่รู้ว่าใครร้องอะ
ใจ Unlock your mind Open
น้องน้องไม้ป่ะ
and let me call you
เสียงไม่ไม่
ไม่แล้วเวลาเขาใส่หมวกสองอันน่ารักอ่ะหมวกคู่อ่ะเฮ้ย
ไอ้เต้า
ดารุมะเนาะตัวนี้
เออเออ
ลงเธอแล้วตั้งแต่
ก็ปีใหม่แต่งตัวน่ารักนะเนี่ย
เหมือน
เออ
เขาเรียกอะไรอ่ะ
อยู่ไกล
ไปแก้บนบ้านเนี่ย
ไปขอพรหรือเปล่า
ศาลเจ้า
ไม่เหมือนประเทศไทยก็จะมีม้าลายไงนี่เป็นดารุมะแต่งไปหมดเลย
อ๋อ
ๆใจดี
ม้าลายเมืองทองอ่ะ
เพราะเธอมีเหตุผลเลยกลายเป็นคนใจร้าย เพราะเธอผ่านอะไร
อุ๊ยน่ารักอ่ะ
Hey sunshine เธอรู้ไหม
เฮ้ยแต่เพลงติดหูว่ะ
แต่อันนี้น่าจะเป็นบีมายอันแรกๆน่าจะเป็นน้องเนียเหมือนที่เธอว่าจริงๆนะ
ไม่รู้ว่าแยกเสียงไม่ออกอ่ะ
ยิ่งพูดคุยยิ่งถูกใจ
ดู
โอ้ย
พี่เนียก็คือดูแลน้องสุดๆ
จริง
My girl my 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 ยิ่งเห็นเธอยิ่งชอบยิ่ง
หนาวแหละ
ยิ่งรู้ว่าใช่ยิ่งพูดคุยยิ่งถูกใจ
โอ้ย
ประมวลภาพเวอร์
Let me call you my girl my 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 Let me call you my
อันนี้เสียงพี่เนียปะ
เพลงเพราะมาก
เออ
โอ้ยเพลงเพราะมาก
รักได้ไหมยายตัวร้ายว่ะซ่านชื่อไทยแม่
เฮ้ยอยากเดาเนื้อเรื่องเลยอะ
เอางี้นะคะคุณแม่ ถ้ารู้ว่าเพลงนี้น้องร้องหรือเปล่า
มาบอกที
คอมเมนต์บอกหน่อย อันนี้พยายามหาแล้ว
มันเหมือนแบบว่า ทะเลาะกันเรื่องไก่กับไข่อะไรกันกัน
เออ
ตอนนั้นตกลงไก่ไข่อะไรเกิด
เพราะไม่รู้ไม่แล้วบางทีเราแบบอุปทานไงงง
ไม่ก็ถามว่าไก่กับไข่อะไร
งั้นแยกวงคุยเลยก็ได้ตกลงไก่ไข่อะไรเกิด ก็คอมเมนต์บอกหน่อย เพราะว่าอันเนี้ยงงจริงว่าใครร้องมันมันมีความเหมือนเสียงน้อง แต่ก็ไม่ใช่เสียงน้องอ่ะ เพราะว่าเราก็ยังพูดเลยว่าเราแยกไม่ออกอ่ะ
แต่จริง
หรือว่าอาจจะเป็นเสียงเดียวแหละ แล้วก็อุปทานหมู่เองว่ามีสองเสียงมีเสียงคอรัสอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
ก็ได้
เออ
ไม่ฉันว่า
เสียงมันก็ไม่ได้คล้ายขนาดนั้น
ถึงฉันจะแก่แต่ถ้าหูก็ไม่ได้เพี้ยนขนาดนั้นนะ
จริงเหรอ
รอดูคอมเมนต์เลยค่ะ ว่าแก่แล้วหูเพี้ยนอ่ะ
มันน่า
มันน่าสุด
สุด
สุด
ๆสุดอ่ะไม่เป็นไรเรื่องใครลองไม่ลองเนี่ย ช่วยเฉลยแถลงไขทีเรื่องนี้ อันนี้ไม่รู้จริง
แต่ว่าเพลงเพราะ
แต่ว่าเพลงเพราะ
จบเลย
แล้วค่อนข้างที่จะติดหู
ปึ๊กเลย เพลงนี้ดังแน่
อุ้ยแต่พูดไปพูดมาก็เหมาะกับประกอบซีรีส์นะแม่ เพลงมันเย็นๆอ่ะ
สบาย
ฉันฉันว่านะ ฉันว่านะพอแบบว่าซีรีส์ on อะอาจจะเป็นการแบบทำ เอ็ม วี ใหม่อีกรอบหนึ่งหรือเปล่า
แน่นอน
ใช่เพราะอันนี้เขาบอกแล้วว่า Japan version ไงอันนี้เป็นแค่เวอร์ชัน
เหมือน vlog เลย
ก็ไม่รู้ว่าเขาไปที่เนี่ยเพื่อที่จะไปถ่ายเลยหรือว่าไปเที่ยว หรือไปทำอะไรอุ้ยแม่หรือว่าไปถ่ายซีรีส์
เอ้ย
ที่ญี่ปุ่นเลยเหรอ
โอ้มีซีนมีซีนญี่ปุ่นหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ เอออาจหรือว่าอาจจะมีซีนที่ญี่ปุ่นหรือเปล่า
คุณพระคุณเจ้า น้องดังถึงขนาดไปญี่ปุ่นแล้วแม่ กูอยากจะกูอยากตะโกนให้ข้างบ้านรู้ด้วย
หูแตก
คือไปจัดแฟนมีตปะ
มันมีเหรอ
ไม่มีข่าว ไม่แต่เขากลับมาแล้วเขากลับมาแล้วเห็นในทวิตเตอร์เขากลับมาแล้ว
อืม ก็ welcome to Thailand นะ คะ
Welcome to Thailand นะคะ
Welcome to Thailand
รอวันที่พวกฉันได้ไปตามรอยพวกเธอบ้าง
ใช่
ญี่ปุ่นเหรอ
พูดไปงั้นแหละไม่ได้ไปหรอก
เมื่อไหร่
ไปดิต้องไปอยู่แล้ว
ถ้าเกิดว่าซีรีส์ไปถ่ายญี่ปุ่นอะปังชิบหายเลยนะ
จริง
อันนี้คือก้าวใหญ่แบบความเปลี่ยนแปลงของน้องสองคนเลยนะมึง
อืม
จากแบบซีรีส์กี่ตอนน้องวันนั้นสี่แปด
สี่
สี่ตอนปะ
สี่ใช่สี่
สี่หรือห้า
เอา
<laughs> พวกมึงเรียกกันจริงป่ะ
กู
ไม่แล้วคือมันนาน
เอาดีๆ
สี่ตอนแล้วมันมี
แล้วไง
อี พี Special อีกหนึ่งไง
มี special ฮะ เห็นไหมกูไม่ผิดหรอ
อ่า
โอเคเก่งมากก็นั่นแหละอ่ะพูดพูดง่ายๆว่าซีรีส์สี่ตอนละกัน
เก่งมาก
อืม
เออซีรีส์สี่ตอนอ่ะกระโดด
ซีรีส์สั้น
มินิซีรีส์
สี่ตอนมินิซีรีส์
มินิซีรีส์แล้วก็กระโดดมาถึงขั้นได้ไปถ่ายต่างประเทศต่างประเทศว้าวแต่อันนี้อันนี้มั่วนะไม่รู้ได้ถ่ายจริงเปล่า
เออ
ถ้าได้ถ่ายก็คือว้าวเลย
อืม
ถ้าไม่ได้ถ่ายก็หนูน่าจะไปพักผ่อนลูก
ขอ ขอเดาได้ว่าขอเดาตัวเนื้อเรื่องซีรีส์ได้ปะ
เนี่ยกำลังจะบอกเลยว่าให้ลองดู เอ็ม วี เนี้ยแล้วลองเดาว่ามันจะมาในประมาณไหน
เออฉันขอเดา
เออ
ฉันว่านะเขาน่าจะสลับบทกัน
คิดเหมือนกัน
แบบว่าเป็นแบบว่าตัว
เออ พี่พี่จีบน้อง
ว้าย
เออเพราะว่าเขาบอกว่าเป็นแบบว่าชื่อภาษาไทยคืออะไรนะแม่
รักได้ไหม
Lucky My Love ยิ่งเห็นยิ่งชอบ
Unlock
Unlock My Love
อ๋อลอง Lucky My
ลักกี้ไปเลยตอนแรก
ที่ไปเลิฟกันที่แล้ว
Lucky My Love
ลักกี้ไปเลยตอนแรก
พ่อขอขอดูอันสุดท้ายดิ
สมองสมอง
รักได้ไหมเย่ตัวร้ายปะ
เขา เออ
รักได้ ไหมเยตัว
Unlock My Love รักได้ไหมเยตัวร้ายใช่ปะฉันว่านะน้องอ่ะน่าจะอยู่ในแบบบทแสบๆอ่ะ
อ่า อ่า
เป็นเด็กแสบแล้วพี่ก็แบบว่าเป็นแบบคนที่แบบว่ามาดขรึมนิ่งๆหน่อย
เอาแม่แล้วแม่ไม่คิดว่ายายตัวร้ายคือหมายถึงพี่เนียเหรอ
เอ้า
ในตัวร้ายมันต้องดูเป็นตัวเด็กปะวะ
ช็อต ช็อต feel กู
เอาพ่อก็ในเรื่องก่อนเขายังเล่นเป็นพี่กับน้องสลับบทกันเลยหมายถึงว่าพี่กับน้อง
อ๋อ
อืม
สลับอายุกันน่ะ
อืม
อุ้ยแต่ว่าฉันว่าต้องมาโพนี้แน่
ต้องต้องเป็นบีมต้องเป็นเนียบีมาย
เออเป็นเนวีมาบ้าง
ๆมันแบบว่า challenge ไง
อ่า
อ่าเป็น feel แบบ challenge ไงเพราะว่าอ่าลองดูซิว่าอ่าซีรีส์เรื่องเนี้ยลองมาสลับโพกันดูซิว่าเออจะเป็นยังไง
จะเป็นยังไง
มันอาจจะได้เคมีอะไรใหม่ๆไ
ใช่
และ
ง
อุ้ยแต่ฉันก็อยากเห็นพี่จีบน้องเหมือนกันนะ
แต่เอาจริงนะ
แต่ชีวิตจริงพี่จีบน้องแล้วเหรอนะ
ว้ายจริงอันนี้จริงเห็นเห็นจากในเอ็มวีใช่
ถ้าเอ็มวี นี่ก็ใช่อยู่
อืม
พี่ค่อนข้างที่จะแบบอ๋อ
เขาค่อนข้างฉ่ำ
อ๋อ
เออ
เลย
อ๋ออย่าง
เอ
เออ
งี้เอออ่ะยังไงสิคุณยูหยุดกดแล้วเดาได้แล้วว่าคืออะไร
อ อืม สามสิบแปดรอบแล้ว เอ็ม วี เนี้ย
มันมันชอบอ่ะให้ดูวนไปเรื่อยๆ
อ้าวพูด เดา
เออน่ารักกุกกิ๊ก เดาไม่ออก
เอา
ไม่เดาอย่างอื่นไม่ออกแล้วไงเดาอย่างอื่นไม่ออก
ลองเดาดูเรื่องดูเราลองสร้างเรื่องดูพ่อ
สร้างเรื่องเหรอยายตัวร้ายเหรอ
วิถนัดงานถนัดนี่
อืมรักได้ไหมฟังรักได้ไหมเยตัวร้าย
อืม
lucky เลยนะไม่ใช่
หลัก unlock
Unlock My Love
Unlock My Love
unlock คืออะไรปลดล็อก
ปลดล็อก
บทล็อก
รักของฉันเหรอ
Unlock Your Love
unlock your love
อ่า
unlock your love
Unlock Your Love
อ่าอ่ะไหน ลองเดาลอง
Unlock Your Love
คือ
เดา
มันน่าจะเป็นเหมือนแบบเขาเรียกอะไรเป็นคนหนึ่งที่ผิดหวังจากความรักมาแล้วก็ปิดกั้นตัวเองไม่กล้าที่จะรักใครอีกก็คือน้องถูกปะ
อ๋อเพราะว่าเป็นการ unlock
อ
เออ
ื
ไม่อาจจะเป็นพี่ฉันว่าพี่พี่อาจจะเหมือนแบบว่าปิดปิดกั้นตัวเองไปแล้วไงไม่อยากรักใครอีกแล้วไงเสร็จ
ม
อืม
ปุ๊บเราก็เจอยายตัวร้ายตัวนี้เราก็เหมือนแบบเปิดเลยจ้ะ
ก็คือเป็นเนียบีมายหรือบีมายเนีย
อันนี้ต้องเป็น
เนียบีใหม่
อืม
ต้องเป็นเนียบีมายใช่ไหม
ใช่พี่ก่อนพี่อ่ะพี่ไม่รักใครแล้ว
งี้พี่ก็ต้องจีบน้องนะถ้าเป็นเนียบีมาย
เออแล้วพี่ก็จะไปจีบน้องใช่
อ่า
พี่จะจีบน้อง
ก็คือน้องทำให้หวั่นไหวแล้วพี่ก็เลยมาจีบเขางี้เหรอ
ใช่ ใช่ไอความไอความน้องอ่ะ
อืม
อืม
อ่าอ่าอ่าโอเคอ่ะพี่ฝ้ายพี่ฝ้าย
ก็คิดว่าน่าจะสลับโพจาก Lucky My Love เหมือนกัน
อ่าอ่า
อืม
เออ
อ่า
แล้วก็คิดว่าต้องแบบว่ามีแบบมียายเด็กแสบอยู่คนหนึ่ง แต่ว่าคิดว่าน่าจะเป็นแบบพี่เนีย พี่เนียต้องแสบ
อ่า
แล้วแบบว่าไม่ไม่เอา
เอา
ไม่ไม่เอาคืออะไรมันมา
มึงคุยกับใคร
มาถึงพี่เมียไม่ไม่พี่เมียไม่ไม่เอาอย่างนี้ใช่ไหม
มึงคุยกับแม่ซื้อเหรอหรือยังไง
คุยกับใคร
อืม
อ่ะยังไงยังไงใครเอาไม่เอา
ไม่เอา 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 ไม่เอา
เอาเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอา เอาเป็นน้องบีมายอ่ะต้องแสบ
มีแม่แสบ
อ่า
น้องบีมายแสบใช่ไหม
อ่ะ
แล้วยาย
แล้วน้องเนี่ย
เยน้องเนียพี่เนียพี่เนีย
พี่เนีย พี่เนียก็คือแบบว่ามาแบบไม่ไม่ได้นิ่งแต่เป็นคนแบบสดใสก็คือเป็น character แบบสด
สาวหวาน
เออเป็นสาวหวานสดใส
อ่าลักกี้ลักกี้อันเดียวกับลักกี้อ่า
เอ ออะไรอย่างนี้แล้วก็แบบว่าพี่อะก็จะมาต่อน้อง
อ
อ๋อ
เพราะว่าเป็น character จริงของพี่อยู่แล้วฉะนั้นไม่ได้ไกลตัวพี่
ืม
อ่า
อืม
อืม
อันนี้ก็คือหมายความว่าพี่จีบน้องก่อน
พี่จีบน้อง
แต่น้องก็คือเป็นเยแสนซน
ยายแสนโซน
อืม
อ่
อืม
และยายพี่ก็คือแบบว่าไม่ใช่ว่าแบบโอ๊ยต้องนิ่งเงียบขรึมอะไรแต่ก็เป็นแบบว่ายายโลกสดใสคนหนึ่งเหมือน
า
อ
กันอะไรเงี้ยแล้วก็
อ่
ืม
ต่อกันไปต่อกันมาอย่าง
า
อ
อืมอืมอืมื
นี้
ม
อืมอืม
อืม ความฟินมันต้องอยู่จังหวะตอนต่อกันเนาะ
มึง
อืมก็
อืม
นั่งดูเอ็ม
จริง
วี แล้วก็เหมือนแบบ
ดู
เพลิน
ดูจากเอ็ม
จริง
วี อะพี่ก็แสบไม่ไม่ไม่
ไม่แพ้น้อง
เออ
เออพี่ก็เตาะไปเรื่อยเหมือนกัน
ยากอยู่เนาะเรียกอันเนี้ยยากจังอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
จริงให้กูพายแค่พี่ยูเถอะอย่าต้องพายมึงอีกคนเลยกูขนร้องเลย
ไม่ไหวเหรอ
อ่ะลูกสาวล่ะคะ
อ่ะ ฉันน่ะก็ยังคิดว่าน่าจะเป็นบีมายเนียอยู่เหมือนเดิมน่าจะไม่ได้สืลับโพแต่ความร้ายกาจ
อ ม อืม อืม
อืม
อาจจะเล็กน้อยเพราะว่าดูจากในเอ็มวีเหมือนพี่จีบน้อง
อืม
ซะมากกว่าแต่น้องอ่ะก็ไม่ได้ขึมเท่าคุณเวลาไง
อืม อืม
ก็ดูน่าจะประมาณแบบแก่นแก้วพอกันหรือไม่แน่อาจจะจีบกันทั้งคู่
เออ
อ
ใช่จีบกันไปจีบกั
ต่าง
ืม
นมาไง
ต่างคนต่างรักเอ่ยเออเป็นอะไรกันตัวร้ายแต่คิดว่าน่าจะมีคนใดคนหนึ่งอ่ะแบบ
เป็นยายตัวร้ายอย่างนี้หรอเออ ต่างคนต่างตัวร้าย
รู้สึกแบบเขาเรียกอะไรอาจจะเคยผิดหวังอาจจะไม่รักใครแล้วหรือจะอะไรเงี้ยเพราะมันใช้คำว่า unlock อะมึง
อืม
มันจะต้องแบบเปิดใจหรือ อาจจะคบกับผู้ชายมาก่อน
อุ้ย
แล้วไม่เปิดใจให้ผู้หญิง
กูกูคิดพล็อตหนึ่งขึ้นมาได้เว้ย
ไม่รอกูจบเลยเหรอ
ได้ได้ได้รอมึงจบได้
จบตอนนี้เลย
ได้เอามึงต่อดิ
จบแล้ว
เอา จบแล้วเหรอ
อืม
กูคิดกูคิดพล็อตพล็อตหนึ่งขึ้นมาได้เว้ยก็คือพี่อ่ะ พี่เป็นหัวหน้างานน้อง แล้วเหมือนกับแบบว่าน้องแก่นแล้วก็แบบว่าไปจีบพี่อย่างเงี้ยเออ นั่นแหละคือพล็อตที่กูคิดมาเมื่อกี้
โอ้โห
มึงไปไปไกลกว่านี้ได้ไหม
ยาวไหม
อ่ะไปไปไปเลยนำไปเลย
ว่ามันต้องเป็นเรื่องเกี่ยวกับแม่กุญแจนึกออกปะ มีกุญแจพิเศษอยู่อันนึงแล้วก็เหมือนแบบว่าไข ตัวเองออกจากกล่องใบเล็ก
เขาเป็น unlock เงี้ยเหรออันนี้จะออกแนวแฟนตาซีป่ะ
แฟนตาซีเหมือนแบบว่าเหมือนแบบทุกครั้งที่ไขกุญแจนี้ก็จะเป็นแบบเคยเขาไปอยู่อีกโลกหนึ่งแล้วก็ไปเจอยายตัวร้ายเนี่ยในฝัน
โทษนะปีนี้จะได้ on ปะ
น่าจะซีจีฉ่ำ
ซีจีฉ่ำขนาดนั้น
ปีนี้จะได้ on หรือเปล่าอืม
ไปต่อไปต่อ
ไปกันต่อ
ไปกันต่ออ่ะก็เราเดากันเข้าอย่างนั้นเพราะว่าไม่ใช่อะไรแม่มันเดาไม่ออก
มันยังไม่มีอะไรมาก
เออมันยังไม่มีอะไรแล้วเราไม่รู้ด้วยว่าที่เขาถ่ายเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มี character เลย
มันอาจจะไม่เกี่ยว ใช่
เออถ้ามันไม่มี character เลยอ่ะมันก็คือหมายความว่าเอาที่เดามาผิดหมด
โอ้ยมันเป็นทางของเราอยู่แล้ว
ตลอด
ไอ้เรื่องที่เดาผิดๆเนี่ย
เอางี้นะพวกเธอถ้าฟังว่าพวกฉันเดาอะไรพวกเธอตัด choice ออกได้เลย มันไม่มีทางเกิดขึ้น
ก็เดาหลบให้อะ
เดาหลบเดาหลบเส้นเรื่อง
แล้วถ้าเกิดแบบ unlock กับเปิดประตูเป็นประตูโดเรมอนอย่างเงี้ย
อ่ะเนี่ย
ไปโผล่ญี่ปุ่น
อันเนี้ยรู้ได้หรือยัง
ไม่มีทางเกิดขึ้น
เออ มึงมึงอันอันนี้กูถามขำๆนะถ้าเกิดว่าซีรีส์เรื่องนี้ได้ไปถ่ายญี่ปุ่นจริงๆอ่ะมึงว่ามันจะเป็นซีนประมาณไหนทำไมถึงได้ไปญี่ปุ่น
กูว่าน่าจะเป็นซีนที่แบบว่า ไปทำงานต่างประเทศเออ
ไปทำงานด้วยกันเหรอคะ
อาจจะเป็นการแยกกัน ไปทำงานต่างประเทศอะแล้วก็แบบเหมือนคนนึงใช้ชีวิตที่ญี่ปุ่นคนนึงใช้ชีวิตที่ไทยแล้วคิดถึงกันน้องก็บินไปหาพี่ที่ญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ย
เป็นซีนแบบว่าไปหาคนรัก
ใช่ใช่หรือแบบว่าไปแบบอาจจะเป็นตอนฉากตอนจบว่าแบบว่า ไปง้อเออไปง้อกันที่ญี่ปุ่นอะไรอย่างนี้
ฉันมั่งฉันมั่งฉัน
เออรีบเหลือเกินนะโอ้โหงานมันแย่งกันพูด อ่า
ฉันว่าฉันว่ามันเป็นเหมือนแบบว่าคนนึงอ่ะอาจจะอยู่ที่ไทยเหมือนเปิดเรื่องเปิดซีนมาแล้วคนนึงอยู่ที่ไทยคนนึงอยู่ที่ญี่ปุ่นแล้วแต่ละคนก็เหมือนแบบไปเดิน สวนกันที่ชิบูย่าอย่างเงี้ยคนนึงไปเที่ยวคนนึงทำงานที่ญี่ปุ่นแล้วก็ไปเดินสวนกัน
ว้าว
แล้วก็เหมือนแบบเหมือนนิ้วก้อยสะกิดกันแล้วแบบเฮ้ยคนนี้คือคนรักของเราหรือเปล่า
ระลึกชาติอีกแล้วอ่ะระลึกชาติอีกแล้วธรรมดาโลกก็ไม่จำอยู่แล้วงง
ระลึก
อืม
มาก อ่ะแม่แม่แม่อ่ะซีนไหน
แม่ว่าเป็นการงอนกัน
อ้าว
อ่า
แม่ว่ามันการงอนกันแล้วแบบว่าต่างคนต่างแบบว่าเฮ้ยคิดถึงตอนไป moment ญี่ปุ่นด้วยกัน่จัง
นะ อืม ใช
อ๋อเคย
เลย
อ๋
ไป
เอ
เคยไป
อ
อ
แล้วก็แยกกันไปแล้วก็ไปเจอที่ญี่ปุ่นแล้วก็คืนดีกัน
อืม
ว้า
อ่า
วเป็นเป็นซีนงอเป็นซีนงอ
อ่าเป็นซีนง้อใช่
เออ
มึงไง
จริงๆกูก็แอบเดาทางมึงอยู่นะแต่
เออ
อืม
ว่าไหนๆกูไม่อยากทับเวมึง
โอเค
กูอยากไปให้มันไกลกว่านี้
ได้ดิ
โดเรมอนไหมมึงโดเรมอน
กู
ตกเครื่องบินปะ
ว้าว ตกเครื่องบิน
ตกมาจากเครื่องบินแล้วลงมาที่ญี่ปุ่น
กูว่าอาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งเป็นลูกครึ่ง
ว้า
ว้า
เป็นลูกครึ่งญี่ปุ่น
ว
เออว่ะน่าคิด
เผลอๆอาจจะเป็นน้องบีมายเป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นหน้า
เออน่าคิดว่ะ
เออหน้าหน้าหน้าก็ได้อยู่ใช่
ก็ได้อยู่นะ แล้วเป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นมาตามหาอะไรบางอย่างที่ไทยนี่มึงคุ้นพอด
มาหาพ่อเปล่า มาหาพ่อเหรอ
มึงคุ้นพอดนี้ไหม
คุ้นคุ้นเลย วัยเด็กดูอยู่ดูอยู่เรื่องหนึ่ง
ไม่เขาอาจจะไม่ได้ตามหาพ่อเขาอาจจะตามหาของตามหาคนรักตามหาคนรักในอดีตหรือเปล่า
เออ โอ้โหมึงมึง
อันนี้พยายาม
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ไม่ตอนเนี้ยมึงพยายามคีปคีปทุกคนอยู่
แป๊บ แป๊บแป๊บนึงนะในอดีตของกูอ่ะคือแค่วัยเด็ก
อ๋
อ่า
อ๋อไม่ได้ย้อนไปไหน
อ
ให้ย้อนให้เป็นของเขาคนเดียวโอเคของกูแค่ในวัยเด็ก
โอเค
อืม
อาจจะเคยเจอกันแล้วแบบครอบครัวแยกมาอยู่ต่าง
อ่
ก็เป็นไปได
ประเทศแล้วเป็นลูก
้ก็เป็นไปได้
า
ครึ่ง
เออ
อันนี้ไม่รู้อันนี้พยายามเดา แหวกไอ้พวกนี้อยู่
มุม
อ่าฮะ
พยายามเดาแหวกอยู่เอออ่ะมาพูดถึงเรื่องเพลงกันบ้างแม่เป็นไงชอบไหม
หนี ชอบ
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 โอเคจบ
เพราะว่ายิ่งเห็น ยิ่งเห็นยิ่งชอบไง
เพราะว่า
อ๋อเห็นชอบ
เพราะว่า mood อะมันเหมือนกับเวลานับดาวอะ
อ่
เพลงเวลานับ
แล้วเพ
า
ดาวอะ
ลงมันมูสฟังสบายสบาย่
ใช แล้วแบบว่าอย่างอย่างที่บอกก็คือพอเพลงมันฟังสบายอะเวลาเราแบบนั่งทำงานไปด้วยฟังเพลงไปด้วยแบบมันอาจจะมีแบบไอเดียอะไรมันเจิดขึ้นอะไรอย่างนี้ไง ถ้าว่าถ้าเกิดว่าสมมุตินะถ้าเกิดว่าเป็นบีมายกับเนียร้องเพลงนี้จริงๆฉันว่าเสียงเขาเข้ากับ mood and tone เนี้ย
หน้าก็เข้า
แบบฟังสบายสบายเย็นเย็นๆอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม อืม
แต่ถ้าอันนี้เป็นบีมายกับเนียร้องจริงอ่ะฉันรู้สึกว่าแตกต่างจากตอนร้องเวลานับดาวพอ
อืม
หรอ
สมควรนะ
อืม
หมายถึงว่าน้องน่าจะแบบมีพัฒนาการขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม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 
อืม
คือแต่คือเราไม่รู้ไงว่าใครร้องอะไรเงี้ยไม่รู้เป็นน้อง
ใช่ อืมก็จริง
มึงถ้าเกิดเปิดมาว่าลองจริงก็คือแบบน้อง
หรือเปล่า ก็ว้าวอยู่นะ
น้องเป็นนักร้องเลยนะเออน้องเป็นนักร้องแบบจริงๆอ่ะ
ว้าวเลยนะ อุ้ยหรือว่าน้องจะทำบั้ม
เฮ้ย
โอ้เออก็เป็นไปได้นะ
มึงอย่ากาวมาก
ก็มันมีหลายเพลงแล้วว่
กาวเกิน
เออจริงมันมีหลายเพลงแล้วเหมือนกันนะจากซีรีส์ก็หนึ่งเวลานับดาวอีกหนึ่งแล้วก็มาเป็นซีรีส์เรื่องใหม่
ะ เออ ใช่
อื
อีก
นั่นน่ะดิ
ม
อืม
แต่จริงๆอะอยากให้น้องทำเพลงแบบมันๆบ้างเนาะอยากให้มันมีการ
อ๋อมี dance
มี
เต้น
performance เนี่ยหรอ
จังหวะบ้าง
เออเพราะว่าน้องบีมายก็เต้นอยู่แล้วไงพี่เนียก็ไม่ใช่จะโอ้โหเต้นได้
เออก็จริง ก็เต้นได้นะ
เออเออ
นะเห็นที่เขาไปอะไรนะมี
แฟนมีต
มี fan meet
เออแฟน มีต
อืม
ที่เขาไปเต้นคู่กับน้องอ่ะเออ
อืม
จริง
ลดอยู่นะแล้ว
จริง
อืม
มึงคิดดูนะเพลงมันๆแล้วมีแบบ solo dance สองคนอ่ะว้าว
เออ แต่เด็กสองแต่เด็กสองคนนี้ความสามารถเขาเยอะอยู่นะ
ว้าว
อืม
ร้องเล่นเต้นโชว์
อืม
จริง
ได้หมดเลย
จริง
การแสดงก็ดี
คุย
จริง
อืม
ไม่อยากคิด
คิดเลย
คิดเถอะ
อย่างนั้นแหละฮะ <laughs> กูชอบจริงๆเลยคิดเถอะไอ้เงี้ย
ก็กักอยู่นั่นแหละไม่อยากคิดไม่อยากทำทำเลยเอาเลย
เออ ทำเลย
เอาเลย
ถ้ามันไม่ดีเดี๋ยวตักเตือนเอง
เอาเลย โอ้
โอ้ย
อะยังไงแม่มันก็เป็นแบบว่าเขาเรียกอะไร เอ็ม วี เรียกน้ำย่อยปะ
ใช
อืม่
แต่ฉันว่านะหลังจากเนี้ยน่าจะมีอะไรปล่อยออกมาเรื่อยๆก่อนที่
อืมอืม
อืม
ซีรีส์หลักอ่ะจะ
อืม
on
เลี้ยงเรื่อย
อืม
ใช่เพราะเราไม่รู้ไงว่าซีรีส์มันจะ on เมื่อไหร่
ๆ
ใช่
หรือใครรู้แล้วคอมเมนต์หน่อยว่าซีรีส์เขาจะ
อืม
on ช่วงไหนแต่ฉันคิดว่าน่าจะช่วงปลายปีเพราะมันยังไม่ถ่ายไง
อืม
อืม
เว้นระยะให้เขาถ่ายนิดนึง
ใช่ถ้าเขาเริ่มถ่ายหรือเขาเริ่มถ่ายกันแล้วแล้วเราไม่รู้เอง
นั่นน่ะสิ
วะ
นั่นดิ
ไม่รู้วะ
เราอาจจะบ้าใบ้ไม่รู้อะไร
นั่นน่ะสิ
บาบายเหรอ
กันอยู่ตรงนี้ก็ได้
เราเคยรู้อะไรบ้างเอางี้เราเคยรู้อะไรบ้าง
รู้อีกทีเขาก็จะปล่อยแล้วไง
เออ ฉันว่าฉันอยากเห็นเนื้อเรื่องแล้วว่าฉันอยากเห็นแบบว่าน้องอยู่ในมูดไหนกันแล้วว่าเอออยากเดาเนื้อเรื่อง
อยากเดาใช่ป่ะ ไม่ใช่อะไรแล้วเราก็เคยเห็นน้องอ่ะแสดงในบุคลิกของเวลากับนับดาวมาแล้วไง
ใช่
เราอยากให้น้องแบบเอาจริงแอบอยากให้ฉีกเหมือนกันนะ
อืม
วัยมัธยมก็ยังได้นะมึงถ้าไม่ใช่วัยทำงานอ่ะ
อุ้ยเออ น้องก็ยังเรียนกันอยู่
เฮ้ย
วัยมหา
ปะ
เออ
ลัยอะไรอย่างเงี้ยก็ยัง
เออเหมือน
เออว่ะ
ได้นะ
เหมือนบีมายนี่ก็ยังเรียนอยู่ปะเออ
ใช่ พี่เนียก็จบมาไม่กี่ปีเองป่ะ
ใช่อุ้ยเพิ่งจบเอง
ใช่ไหม
แล้วเราอ่ะ
อืม
อ๋อ
อย่าเล่นกลกันเอง
เราอะทศวรรษหนึ่งแล้วยังมาแซวคนอื
สอง่ทศวรรษแล้วนะเราอะ
น
สองอ่ะ
สองแล้วสองทศวรรษแล้ว
สองสวรรค์แล้ว
อืม
แก่มาก
ยี่สิบกว่าปีแล้วนะที่จบมา
ใช่
เอางี้ละกันว่าสองคนนี้ถ้ามีอะไรปล่อยมาก็มาอัปเดตพวกเราได้นะแล้วเดี๋ยวพวก่เราอ่ะจะพยายาม
อืม ใช
react ทุกอย่างของน้อง
อืม
เท่าที่พวกเราจะทำได้หรือจะมีบวงสรวงถ่ายซีรีส์เรื่องใหม่
อืม
เปิดกล้อง fitting หรืออะไรอ่ะ
กินข้าวคาเฟ่
ช่วยส่งคำเชิญมาด้วยนะคะ <laughs> อยากจะไปใจจะขาด
วอน
ขอวอน
วอนขอวอน
ขอวอนอยากไปช่วยเก็บภาพบรรยากาศน้องๆอยากไปเห็นความหวานด้วยตาเนื้อตัวเอง
เออ เออ
โอ้ตาเนื้อเลยเหรอ
เออ อยากเห็นด้วยตาเนื้อตัวเองแล้วสัญญากับทุกคนเลยนะว่าถ้าได้มีโอกาสได้ไปพวกฉันจะเอามาฝากพวกเธอทุกคน
ว้าว
ใช
จ้ะ
คร
ว้
เ
ับ
่
าว
ออ ถ้ามีโอกาสนะแต่ถ้าไม่มีโอกาสก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามารอ react ผลงาน
ครับ
แบบสมบูรณ์ของน้องๆพร้อมๆกัน
อืม
อืม
จี
แล้วก็ support น้องๆไปพร้อมๆกันนะคู่นี้น่ารักมากแล้วก็น่าจับตามองสุดๆเลยนะแม่
ใช่ น่ารัก ใช
จริงครับ
่
เอออ่ะยังไงสิ
สำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้พวกเราด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกการติดตามสำหรับวันนี้ลาไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบา
ฉันยิ่งเห็นเธอยิ่งชอบยิ่งอยู่ใกล้ยิ่งรู้ว่า
ย